ผมจะขอใช้เวลาในช่วงต่อไปเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของปัญหาของพี่น้องประชาชน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมีปัญหาของพี่น้องเกษตรกร นะครับในหลายแง่มุมรวมไปถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มีปัญหามีการชุมนุมเคลื่อนไหวอยู่เพราะว่า ห้าหก วันที่ผ่านมานี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องประชาชนหลายกลุ่ม แล้วก็ติดตามการแก้ปัญหาหลายปัญหา เริ่มจากเรื่องของเกษตรกรก่อนนะครับที่จริงสัปดาห์ที่แล้วเวลาไม่พอครับตั้งใจจะรายงานด้วยว่าที่รัฐบาลได้อนุมัติไปเมื่อต้นปีนี้นะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร ผ่านกลไกที่เราเรียกว่ากองทุนฟื้นฟูนะครับซึ่งตั้งเอาไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนนี้สามารถที่จะเข้าไป ซื้อหนี้เพื่อมาบริหารจัดการและฟื้นฟูอาชีพของพี่น้องเกษตรกรได้น้อยมาก แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยรัฐบาลได้อนุมัติเงินงบประมาณซึ่งเป็นงบกลางนะครับ ยอดแรกเนี่ยก็ หกเจ็ดร้อย ล้านนะครับเพื่อที่จะไปเร่งซื้อหนี้ของเกษตรกรซึ่งมีปัญหาว่ากำลังถูกฟ้องร้องและอาจจะถูกยึดทรัพย์สินคือที่สำคัญที่สุดก็คือที่ทำกินเนี่ยแหละครับก็ไปซื้อมาเพื่อบริหารจัดการปรับโครงสร้างหนี้และฟื้นฟูนะครับแล้วก็มีการอนุมัติในรอบที่สองสำหรับกรณีของหนี้เสีย ก็อยากจะเรียนว่ามีความคืบหน้าไปพอสมควรนะครับขณะนี้ทางกองทุนได้เริ่มเข้าไปดำเนินการในการซื้อหนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีการอนุมัติเงินไปเรียบร้อยแล้วในก้อนแรกนะครับทีนี้ก็มีปัญหาว่า พี่น้องประชาชนที่ยังไม่แน่ใจว่ากระบวนการตรงนี้เป็นอะไรอย่างไรนะครับก็มาขอตรวจสอบว่าหนี้ของใครบ้างนะครับที่อยู่ในข่ายในขณะนี้ที่ได้รับการช่วยเหลือมีตกหล่นหรือไม่ก็อยากจะบอกครับว่าขณะนี้กองทุนเนี่ยได้ เผยแพร่เรื่องของรายชื่อของเกษตรกรนะครับที่เข้ามาอยู่ในโครงการที่จะได้รับการช่วยเหลือในรอบนี้เนี่ย ตามสาขาต่างๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องเดินทางกันเข้ามาตรวจสอบที่กรุงเทพมหานครสามารถตรวจสอบได้ในสาขาต่างๆมีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มหนึ่งซึ่งมีตัวแทนมาพบผมนะครับแล้วก็ยังติดใจข้องใจว่าเอ๊ะมันตกหล่นไปรายนั้นรายนี้หรือไม่หรือว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะครอบคลุมทั่วถึงหรือไม่ผมก็กำลังให้ทางกองทุนเนี่ยสรุป เรื่องของสถานะของ เกษตรกรนะครับที่เป็นสมาชิกที่น่าจะอยู่ในเกณฑ์ว่ามีปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็คงจะได้มีการพบกับตัวแทนเพื่อชี้แจงต่อไป ผมเล่าเรื่องนี้เพื่อจะบอกด้วยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมทราบดีว่าการแก้ปัญหาในทุกๆเรื่องของรัฐบาลในทางปฏิบัติเนี่ยพอลงไปถึงพื้นที่ก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรต่างๆบ้าง นะครับผมก็อยากจะบอกว่าการมีตัวแทนมาพบปะพูดคุยนั้นรัฐบาลยินดี สำหรับปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของราคาพืชผล บังเอิญผมเข้าใจว่าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้มีความเข้าใจผิดเล็กน้อยนะครับ คือเราได้มีการ ประกาศรับจำนำข้าวนาปรัง นะครับแล้วก็มีการกำหนดโครงการไว้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม หลังจากนั้นเนี่ยผมได้พูดไปแล้วว่าเราจะทบทวนแนวทางในเรื่องของการแทรกแซงพืชผลนะครับซึ่ง ก็มีเหตุผลว่าถ้าเราใช้วิธีการแบบเดิม นะครับซึ่งไปรับจำนำในราคาที่สูงเกินกว่าตลาดเนี่ยสุดท้ายรัฐบาลจะเข้าซื้อเข้ามาอยู่ในสต็อกรับซื้อเข้ามาอยู่ในสต็อกทั้งหมดนะครับแล้วเราก็ช่วยทุกคนไม่ได้ครับต้องมากำหนดโควต้ากันแล้วก็มีปัญหาอยู่ตลอดเวลาแล้วสุดท้ายเนี่ยสต็อกของรัฐบาลเองก็จะเป็นปัญหา ในการที่จะบริหารตลาดนะครับเพราะว่า ทางตลาดก็จะมองเห็นว่ารัฐบาลมีของอยู่ในสต็อกเยอะในที่สุดก็ต้องระบายออกมามันก็เป็นตัวไปกดราคาสินค้าเกษตรและพืชผลการเกษตรนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องทบทบทวน แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีการหยุดรับจำนำไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ บังเอิญว่าโควต้าที่กำหนดไว้เนี่ยสี่ล้านตันเนี่ยมันเต็ม หน่วยงานก็เลยหยุดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเมื่อเดินทางกลับมาก็รีบรีบประชุมครม.ขออำนาจครม.ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติแล้วก็บัดนี้ก็ได้มีการ ขยายโควต้านะครับไปอีกสองล้านตันนะครับแต่จะไปสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกข้าวในหลายพื้นที่ที่มีการร้องเรียนมา อยู่ในส่วนของภาคกลางหรือภาคตะวันตกนะครับหรือแม้กระทั่งในภาคเหนือบางพื้นที่นะครับก็จะได้สบายใจนะครับว่าขณะนี้รัฐบาลได้ขยายโควต้าในเรื่องของการรับจำนำข้าวนะครับที่เป็นข้าวนาปรังแล้ว ส่วนฤดูกาลต่อไปนั้นเนี่ยครับก็กำลังที่จะให้ ทาง กระทรวงที่เกี่ยวข้องเสนอรูปแบบของการที่จะแทรกแซงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะไม่ทำให้รัฐเสียหายมากที่จะเป็นวิธีการที่ช่วยพี่น้องเกษตรกรได้เป็นจำนวนมากนะครับไม่ใช่ช่วยได้เพียง บางบางรายบางกลุ่มเท่านั้นเองแล้วต้องมากำหนดโควต้ากันแล้วมักจะเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นแล้วก็ไม่เป็นวิธีการที่จะทำให้เราทำให้ตลาดเสียนะครับพูดง่ายๆก็คือทำให้มีสต็อกแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการกดราคาอยู่ตลอดเวลาผมกำลังเรียกตัวเลขทั้งหมดมาดูนะครับแล้วก็เร่งรัดเพื่อที่จะให้มีความชัดเจนในแนวทางของการทำงานในเรื่องนี้ต่อไปพร้อมๆกับการที่คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติหลักเกณฑ์ในเรื่องของการระบายสินค้าที่อยู่ในสต็อกไปแล้วนะครับผมก็เรียนว่าการระบายในขณะนี้ผมให้มีการออกไปตรวจสอบเรื่องของคุณภาพสินค้าด้วยนะครับน่าดีใจก็คือว่าที่ท่านรองนายกกอบศักดิ์ไปตรวจสอบมาเรื่องข้าวโพดเรื่องข้าวนะครับในภาพรวมความจริงแล้วก็คือว่า คุณภาพดีพอสมควรเพราะฉะนั้นเก็บไว้ได้ ระยะหนึ่งครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบระบายออกและผมคิดว่าพอความจริงอันนี้ปรากฏชัดเจนออกไปเราก็เริ่มเห็นตลาดขยับทันทีนะครับก่อนหน้านี้ราคาตกลงไปเนี่ยก็เหตุผลก็คือว่า มีการเก็งกันว่ารัฐบาลจะต้องรีบขายของของตัวเองออกมานะครับซึ่งจะทำให้ราคาเนี่ยตกลงอย่างรวดเร็วขณะนี้เราก็ตรวจสอบแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ หลักเกณฑ์ที่ได้อนุมัติไปยุทธศาสตร์ที่ทางคณะ กรรมการหรือคณะทำงานที่ตั้งขึ้นมาก็คงจะช่วยให้การบริหารจัดการในเรื่องของสินค้าเกษตรนั้น เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ